6 5 4 3 2 1เข้า
เฮ้ยเชี่ยเดินผิดไป
โอ้ยโดนดอน
กัน
กัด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 เลย
ไปมองมันไปเยอะนะ
กัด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 กี่แล้วกัดกัดกัด
เฮ้ยมึงไม่คิดจะดิ
ผมเด้งนะผมเด้งนะพี่ใครอยู่หินช่วยพี่ทีพี่
กัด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 
โอเคพี่
ตึงตามไปก่อนเลยกูทำบอลรอ
ตามไปหน่อยตามไปหน่อยผมเด้ง
ครบแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
เลขได้ป่ะพี่บ้านแม่งไกลอ่ะ
บอลกูครบแล้วนะ
ตายใช่ไหม
เออ
เด็ดเคโคตรรั่ว
นั้นตาย
ปัดบาดนะปัดบาดบ่อยๆนะ
2 1ไปขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยคนละมาคนละมาขึ้นไปขึ้นไปตัดอะไรดีๆยืนเฉย
เวทไว้เวทไว้
ตกแรงหมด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 
ยืนเฉย
พี่ตายแล้วไหม
หน้าดงอะปรากฏเรียกอีก
มีแรงเลย
ดิไปแล้วดิไปแล้วดิไปแล้ว
ไม่มีแรงเลย
ตาย
แต่ไม่ขึ้น
ถึงโกนตาย
ไหนในดงต่อยตัว
ไปปิดแรงเลยไปปิดแรงเลยปิดแรงเลย
แก้แทบให้ก่อนแป๊บนึง
คือเดิมเหมือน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 เดิม
เดิมมาแล้ว
วีมันตาย
สวยสวยพี่
มันแลนมาวะ
ไรเดี๋ยวมันก็ตัด
อะไรในดีแมน
3 2 1ไปขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยต่อยต่อย
ยกหมดนะยกหมดนะแรงอ่ะ
สวยพี่ตกอยู่
แกนนี้แล้วแกนหน้า
ไปหัวคิวดึงอยู่อ่ะ
เบลให้อยู่
เตียงเกี้ยงเลยแรงไม่มีเลย
มึงต่อยมันก่อนดิมึงต่อยมันก่อนดิปินโตหน้ามึงจะให้มันยืนเลี้ยงหน้าด้านๆหรอ
ต่อยที่ต่อยที่แมกนัมอยู่
มีเซฟตี้
มันจะเรียกมันจะเรียกมันจะเรียกสเปลอยู่สเปลอยู่
แมกนัมอยู่แมกนัมอยู่แมกนัมอยู่ต่อยที่
ยืนนะยืนนะ3 2 1กดปั๊มกดปั๊มกดปั๊มดึงแลนออกแล้วกดปั๊มด้วย
ให้ใบตายคนเดียวนะ
ปัดบาดปัดบาด
ให้ไปคนเดียวให้ไปคนเดียว
ให้ใบตายคนเดียวนะมึงอย่ามั่วนะมึงอย่ามั่วนะคนอื่นหาเล่นเลย
ปัดบาดปัดบาด
เซฟตี้คนนึงเซฟตี้คนนึง
ไอโปอยู่ในหินไอโปอยู่ในหิน
โปดิสนะ
ไอโป
ดิสรัวเลยดิสรัวเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแซนหินอยู่แซนหิน
ไอผมไม่ได้เซฟตี้นะผมดิ
เตะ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 
คนนึง
เซฟตี้อยู่
เออ
โตเซโตเซแลนซ้ายอยู่อ่ะเห็นไหม
สวยสวย
จับเบลมันจับเบลมันจับเบลมัน
ตัวเซตาย
ไม่มีเลยเลยไม่มีเลยเลยแกนมาจบตั้งเหมือนเดิม
มองออกข้างนอกอยู่ตัว
เราหายไปไหนตัวหนึ่ง
อยู่หมด
อยู่พี่เขาคอกกิ้งอยู่
พี่ดีพี่ดีพี่ดี
เล้งพี่เล้ง
3 3 3 3 2 1ขึ้นต่อขึ้นต่อ
ขึ้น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 
ปั๊มด้วยในดงปั๊มด้วยในดงปั๊ม
ดีมันตาย
ปัดบาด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 
ไม่มีบักกี้
ดิดถึงหลังนะเตะหน้าดิดแล้ว
ตัดรัวนะตัดรัว
ใส่ขาวปีขาว
แกนอยู่แกนอยู่
ผมตายนะพี่ถึง
เฟลให้อยู่ไอตัวที่จะตัดแลนอ่ะเฟลให้อยู่เพื่อนเอาหน่อย ด้านซ้าย
ติน
เต้นมากี่บ่อยๆเต้นมากี่บ่อย
โซเซโซเซอยู่ในหินเห็นเปล่า
เฮ้ยเฮีย
เห็น
อยู่
เปลอยู่
ๆฟังกูนะฟังกูนะกูยกแลนแล้วตอมกดตอมในดงเลยกดตอมในดง
ตายนะ
ต่อแล้วต่อแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เบสแล้วเบสแล้ว
จัดการในต้นไม้เนี่ยรกนั่นเลย
ใจเย็นนะข้างหน้าใจเย็น
เอาบากีหน่อย
อย่างนี้คือให้ไนท์เข้าหินเลยป่ะครับ
เข้าไปโบดงมาก่อนพี่ ฟังกูนะฟังกูนะ3 2 1กดเดินพร้อมกันหยุดหยุดหยุดข้างหน้าหยุดข้างหน้าหยุดเดี๋ยวจะกดคลิกไปข้างหน้าพร้อมกันนะ
ไปแรกอย่างเดียวนะ
กูเดินไม่ได้กูเดินไม่ได้แป๊บนึง
ติดดาบอะไรวะ
มึงเห็นช่องข้างหน้าไหนมันป่ะเอามาไว้วางไว้พร้อมกันนะ3 2 1กดเดิน3 2 1ไปเข้าดงมัน
ข้างหลัง
เข้าดงมันเข้าดงมันเข้าดงมันเดี๋ยวเข้าดงมันเดินเข้าดงมันเดินเข้าดงมันเดินเข้าดงมันมา
เดินอยู่เดินอยู่
เดินมา
ตัดแลนแล้วตัดแลนแล้วมา
ปัดดิ
แกนอยู่
กูแลนเองแม่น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 กูแลนเอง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 
โอเคโอเคกูยกแล้ว
มึงดิดเลยมึงดิดเลยกูลบแลนแล้วกูลบแลนแล้วกูลบแลนอยู่
ซ้าย
ไหน
ซ้ายซ้าย
ดิดถึงมองนะเพื่อน
ดิดดิด
คนก่อนนะไม่ต้องหิว
กดปั๊มใหม่
ทับผิดเลยทับผิดเลย
ทับผิดมาทับผิดมาทับผิดมา
พีททับผิดเลยพีททับผิดเลยกูอยู่ทับผิดเลย
โปตาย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 
ดิดเยอะ
โดนดิสรัวเลยกูโดนดิสรัวเล่นเลยเล่นเลย
ไปแรงอย่างเดียวไป
แลนแล้วแลนอยู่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 3 2 1ไปกดดึงแลน
กูสเปลโซเซอยู่
กดปั๊ม
แกนอยู่แกนอยู่
กูได้แค่ดุดบอลว่ะโดนดิสยับเลยมาขวาก
ดปั๊มกดปั๊ม
ขวาอยู่
บอลเล่นเดียวนะ
ตาเดียว
จับโซเซอยู่จับโซเซอยู่
โซเซตายนะ
มันเติมง่ายกว่า
กดปั๊มกดปั๊มกดปั๊มกูดึงแลนออกแล้วกูดึงแลนออกแล้วกดปั๊มมากดปั๊มมาเคลียร์ให้หมด3 2 1กดตีหินเลยนะครับกดตีหินมองกดต่อยไปนะกดต่อยคนนะไม่ต้องกดตีหินนะมอง
เฮ้ยแดนขอให้พีหน่อยดิ
สวยสวยสวย
ข้าวไปไหนอ่ะ
ข้าวหลุด
ไอ้ดุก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 อยู่ไหนดุกอยู่ไหน
นี่ไง
ต้อมเตี้ยกูหน่อย
โยนมา
พี่ข้าวเน็ตตัด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานิก
ไอ้โอเขาคือออกไปแต่
เฮ้ย
ไอ้บอมมาไอ้บอมมาดิบอมอยู่วะ
เล่นก่อนเล่นก่อนเข้าแล้วเข้าแล้ว
3
เฮียเข้ามาโดนดิ
2 1ถอยถอยมาถอยลึกๆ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 ถอยมาลึกๆถอยมาลึกๆ
ไปกี่กู
ถอยดิ
ไอโป
ตั้งไว้ตั้งรอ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 
บาดมันดิดได้นะ
แม่เก็ต
มองคอกิ้งมองคอกิ้งทุกตัวคอกิ้งรอ
ไปต้องลงมาช่วยว่ะไอ้เหี้ยมันเคลียร์ครูแก
ลงมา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 
กูตาย
3
ไปเลยไป
2 1ขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อย
โดนตายโดนตายเล่นเลยเล่นเลย
โซนถอยโซนถอยมา
แต่เดียมีแท็บจุดเติมอ่ะ
ที่ตายนะ
ไม่ผมโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โดนตายละเล่นเลยเล่นเลย
ถอยยาวถอยยาวถอยยาวมาอุ้ยเหี้ยเอ้ยกูกดโดนเปลว ถอยขึ้นหินครับถอยขึ้นหินไปเลยถอยขึ้นหินไปเลย
ตายนะ
ไปกันหิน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 มากันหินมากันหินมากันหิน
เมื่อกี้ข้างหน้าวับพูดหน่อยดิเฮียว่าเป็นยังไงอ่ะคือพวกกูไม่เห็นนะเว้ย
เหมือนเดิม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 3 2 1ขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยคนละมาขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อย
ไม่มีมองเลย
เฮ้ยมองมันตายเยอะเพื่อน
ขึ้นไปต่อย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 
มันตายเยอะน่ะ
หัวอยู่วะ
กูยกโฟนมาซ้ายยกโฟนมาซ้ายยกโฟนมายกโฟนมา
มาดิแล้วข้างหลัง
ดูหัวด้วยนะหัวเรียกป่ะ
ขอบคุณมาก
เด็กตาย
ยืนหินมายืนหินมายืนหินมา
เฮ้ยเสกตายโซเซตาย
โปอยู่หน้าหินนะโปเข้าหินไปแล้ว
ยืนโซนดีๆดิยืนโซนดีๆดิ
อยู่ไหนไอ้ตีนอยู่ไหนตีน
ตายล่าง
เฮ้ย
ไป
เบกูเบกูเบกู
ไหนมันใส่อีวิวเยอะเพื่อนเอาหน่อย
เบกูเบกู
ปิดแล้วหน่อยปิดแล้วหน่อย
ปิดแลนแล้วปิดแลนอยู่ปิดแลนอยู่
ซานแซน
เซฟตี้คนนึงเซฟตี้คนนึง
เอฟอยู่
จะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
แดนออกแล้วคนเดียวก็อยู่
เสือต้องฝาด
คนเดียวก็อยู่
เสือตาย
บอกเลยเฮียเหนื่อยจังวะตัด
โดดมา
เก็บฮันหน่อยดูเก็บฮันหน่อย
ฮันอยู่ไหนฮันอยู่ไหนขอตำแหน่ง
ตาย
สวย
สวยเฮ้ย
ไม่โดนสวนไอ้สัตว์
โดนสวน
พี่ช้าง
แกนอยู่
3 2 1ไปขึ้นไปต่อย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 ขึ้นไปขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อย
ตายนะ
พี่ตายเหมือนกัน
3 2 1ยกโคนมาซ้ายยกโคนมายกโคนมายกโคนหลบมายกโคนหลบมายกโคนหลบมา
ปัดปัด
เฮ้ยผมเอาแลนออกให้แล้วเอาแลนออกให้อยู่นะเอาแลนออกให้อยู่นะ
เอากล้าแทนที
ยกโคนหลบมาวนไปเรื่อยไอ้มันแกนกดเว้ไปกลางหินกดเว้ไปกลางหิน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กดเว้ไปกลางหินกดเว้ไปกลางหิน
ล่าล้มแรกไปเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พยายามดินมองให้
ได้อยู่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 กูตายกูตายลบแดงคนนึง
ยกแรงแกนทียกแรงแกนที
แกนเลย
ยกรัวยกรัวอยู่ยกรัว
แกนเลยแกนเลยเพื่อน
มาทับตัวมาทับตัวมาทับตัวไอ้ตีนตีนมาทับมาทับมาทับตัวมันตีน
กูแข็งไอ้กู
อย่าฉีกดิอย่าฉีก
ฉีก
แกนอยู่
เฉยอย่าฉีก
ไม่ได้นะมันตีไม่ได้นะ
คือตอนเนี้ยหาโปให้หน่อยหาเสกโปให้หน่อยมันดิดรัว
ไอ้ลบแดง
มันอยู่ใน
กูลบ
โอเคโอเค
ไม่พอลบทีกูสเต็ปที่
อ่ะกูลบ
ลบแลนหน่อย
กูล็อก
มึงเดินหนีปีศาจหมดเลยไอ้เหี้ย
ตายตายตึก
ตายป่ะ
ตายนะ
แกนอยู่
ดีให้อยู่ดีให้อยู่ตลอด
ตายเฮียแม่งหรอก
เดินไปดิเดินไปดิ
ได้อยู่ยังได้อยู่
แกนอยู่
หมดแล้ว
เสก
หมดจริง
มันจะหมดแล้วมันจะ
มองมาโดดทันให้หน่อยครับมาโดดแถบให้หน่อยโดดแถบให้หน่อย
ว่าทีโอทีเน็ตว่าเน็ตทีโอทีเยี่ยมดูกูไล่ดิ
มองใครตายไปเคลียร์ดิ
สวยสวย
พีเราตายพีเราตาย
มาดิแม่ไล่มาทีโอที
มองโดดแถบให้หน่อย
แถบ
จะตีไว้จะตีไว้จะตีไว้
damage ไม่ขึ้น damage ไม่ขึ้น
เฮ้ยมองทางบอลอย่าลง
พี่พีกดดึงแม่งเลยพี่
ลงโดดไปต่อยเลยพี่แค่นี้
2 1ตัวเดียวแล้วหมดแล้ว
แม่กูไล่แบบเน็ตทีโอทีอ่ะ
ไอ้ตีนมึงอย่าเดินหนีปีศาจดิไอ้เหี้ย
อยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสาม
มาทับตัวผมหน่อยดิพี่จักรทับตัวผมได้ป่ะพี่บาโฟเหลืองอ่ะ เออสวย
ฟิวกดตอมเองนะด้วยดิฟิว
ผมอยู่สัตว์
แวน
เฮ้ยเรา safety ไหนดีป่ะ
ไม่ต้อง3 2 1ไปขึ้นไม่ต่อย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 ขึ้นไม่แกนขึ้นไม่แกนเอาให้หมดเอาให้หมด
ไอเสกโปดีแล้ว
ดึงแลนอยู่
เสกโปไอ้
โอ้ยเฮีย
ปั๊มด้วยในดง
เฮ้ยเสกโปข้างหน้าเสกโปข้างหน้า
เฮ้ยมันนึงในดงมันนึงในดงเห็นเปล่าสเปล
ต่อให้อยู่ต่อให้อยู่
สเปลสเปลสุด
ไม่สุดไม่สุดไม่สุดกูเปลอยู่
ปั๊มด้วย
3 2 1โซนโยกโซนโยกนี้โซนโยกนี้โซนโยกนี้
เฮ้ย
ต่อย
เสกโปในดง
ต่อยไปแล้วครู
เออ
โบกูบอมโบกู
เมื่อกี้กู
มันจะดึงอยู่นะมันจะดึงอยู่นะ
จีจี
มีอะไรเลยเล่นปกติ
พินโตนตาย
กูตายนะกูตาย
ยังไม่คิดว่ามันจะตาย
ตั้งไฟมาผมแรง
ตายตาย
แรงให้มา
ก่อนแล้วกูตายกูตาย
แกแรงคนหนึ่งแกแรงคนหนึ่ง
ตายเป็นตายเป็นตาย
พี่เอ้ยมันติดแถบ
ผมแรงให้อยู่ผมแรงให้อยู่
พี่ตายอ่ะ
ขอดีโออีกโดนดิส
เซฟเซฟไป
ปั๊มด้วย
เป็นตายอยู่นะ
กูตายแล้ว
แรงเอาจากหินหน่อยเพื่อน
ปัดปัด
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ไม่ได้แซนอยู่
ขอตายขอเมื่อกี้
แรงให้เรื่อยๆนะ
ปัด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 เบสเบส
ปัดแล้ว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 
ตาย
โซเซตายนะ
เฮ้ย
ตายนะตาย
แซนอยู่ปะเอ้ย safety อยู่ปะ
โอ้พี่ข้าวไม่มี VP
ซาร่า safety อยู่ปะเนี่ย
หาเซฟหาจับเซฟหน่อยหาจับเซฟหน่อย
โอเค
ไป
ดีให้อยู่
เดินไปดิเดินไปดิยังไม่หมดเลยเพื่อน
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
ดิสที่อยู่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วมึงเซฟไปแซนไปจบเคลียร์ไป
ตายกูตาย
เคลียร์อยู่นะเคลียร์อยู่นะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผม
เป็นไงบ้างเป็นไง
save หินให้อยู่ผม save หิน
สบาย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 
เติมมาเติมมาสบายสบายสบาย
ไม่มี
safety หน่อย safety หน่อย safety หน่อย
เฮ้ยมึงอย่า save มึง save จุดเดียวพอมึง save จุดเดียวดิมึงจะ save ไม่ไหนจุดวะ
เอฟคนหนึ่งเคิร์ดคนหนึ่ง
กลัวเสกมันตายหมดแล้ว
damage ไม่ขึ้นแล้วเพื่อน
ใครตายกดธงนะเว้ย
damage ไม่ขึ้นแล้วเพื่อน
ซันมายังซัน
เดินอยู่ถึงแล้ว
ไม่เสก
มารับกูหน่อยมารับกูหน่อยไอ้สแมงเกอร์ไปส่งผมถึงที่หน่อยดิ
ตัดโดนดักอยู่ชั้น3นะปัดให้อยู่รัว
ไอฟิวกันบ่อยๆนะฟิวมึงกันแล้วทันเดอร์บ่อยๆฟิว
แม่ไอสัตว์
กูซ้อนหินแล้วนะกูอยู่กลางหินเลยนะตอนเนี้ย
ๆตัดเหยียบหินเลย
พอดีจัดกูกินให้ดีเลย
หัวตายหัวตาย
กูแทงแทง
3 2 1ไปขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยขึ้นไปต่อยดีขึ้นไปต่อยดีขึ้นไปต่อยเออ
กูแกดีแล้ว
บับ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 
เข้าลงมาแล้วเพื่อนต่อยในดง
เออทำไปแล้วไม่ต้องกลัว
รับแรงรับแรงหน่อยรับแรงหน่อยรับแรงหน่อยครับ
ลงไปหน่อยครับลงไปหน่อยครับ
แกตาย
พี่ตายนะ
นาทีนี้เอาผมไม่อยู่
ย้ำ
กูโดนดิสกูโดนดิสโฟกู
เจอกัน
ชื่อสองชื่อสอง
เจอกันสายล่างเจอกันสายล่าง
ดิเออ
เจอกันสายล่างไอ้ติน
ยืนไว้ยืนไว้เลยยืนไว้กลางหินยืนไว้กลางหิน
เคลียร์หน่อยพวกเราอะ
กูแกตายหมด
นี่ไงซอยที่ตายซอยที่ตาย
บับ
เฮ้ยดิกูโว
บอมบอมบอมตกค้าง
เฮ้ยมันโวไม่ได้นะมันโวไม่ได้นะเพื่อนต่อยเลย
บาดบาด
รับแรงรับแรงตอมอยู่
เจ็บเจ็บ
บาดมันตายแล้วบาดมันตายแล้วบาด
เสก
เฮ้ยหัวโดนเข้าโดนแล้ว
พนักงาน
โดเตตายโดเตตายปินโตตาย
ปินโตนตาย
ดิดบีแล้วดิดบีแล้ว
กูตายกูตาย
กูไม่เปิดแลนแล้วนะตอมมา
แหลกอะไรวะ
ตายนะ
ฟิวกดตอมด้วยเพื่อน
หินไม่มี damage
กูแซนนะกูแซน
เออ
หนับแตกแบบ
กูอยาก
มึงขุดมึงก็เหมือนฆ่ามองตัวเองอะแค่นั้นแหละ
ดูอยู่ไหนแล้ววะ
มันอยู่หน้าหินละ
โอเค
บักกี้หน่อย
บักกี้จีน
ไอ้กูโคนใส่ไหนไปนะ
บักกี้ไม่ถึง
เออโคนไปเลย
ไม่บอลไม่บอลเดินมา
ดุมันอยู่กูดุมันอยู่กูช่วยหน่อย
กิ้งอยู่ว่าไง
อ๋อพี่ช้างเขากิ้งอยู่ข้างนอกนี่หว่า
รออยู่ตรงพี่เพียวเลย
เอาดิปินต้นตายปินต้นตาย
เฮ้ยวีมันติดมือด้วยนะเนี่ยกินเยอะๆก็ดีอะ
กินไว้
เต้นซับก่อนมึงเต้นซับก่อน
เต้นหน่อยเต้นหน่อยซับ
เออไม่ซับเลยเล้งไอ้เหี้ย
เล้งซับก่อนดิ
ไอ้เล้งไม่ถึงที่นะ
กูแกนมึงสองตัว
มาแล้ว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 
ตีนมึงกดแอดให้บาทให้แดนด้วยนะ
ตีนมากี่ทีดิดูตอนนั้นไม่คอกอยู่ดูตอนไม่คอกอยู่
ปัดปัด
ปัดรัวๆอยู่ปัดรัว
ปัดดิ
บอกว่ามีคอก
ปัดดิ
สัตว์
ปัดดิ
ปัดรัวๆเต็มดีเลยเลย
ต้องตายแทนไอ้นี้ดีกว่า
ไอเอถ้ามึงดอลแล้วมึงสกรีมเลยก็ได้
เซฟตี้หน่อยเซฟตี้หน่อย
เฮ้ยเฮีย
เพื่อน
สะท้อนตาย
กูอยู่เร็วกูอยู่มาดิสัตว์เอา
ปัดดิ
สู้ป่ะเดียแค่ถามแค่นี้แหละสู้แค่ไหวเฮ้ยกูควรให้อยู่นะเว้ย
เอาดิปังกู3 3 3 3 3
ควรอยู่ทงมา
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมึงออก
ใจเย็นเพื่อน
กูนับแค่3เองรีบไปไหนกัน3 2 1ไปออกขึ้นไปต่อย
เต็มผืน
ปัดปัด
ไม่ได้เข้าแน่นอนเพื่อน
รัวอยู่
คนหลังให้แล้วกูคนหลังให้แล้วทำอะไรไม่รู้
โดนดิสได้ยังไง
หลังอย่างเดียว
โดนดิสอะ
เมื่อกี้
โอ้นี่กูยืนซ้อนกันเป็น10มึงดิสกูโดด
เฮ้ยกูเอาปากีมันอยู่
ไอ้กูยืนในเด่นให้มึงก็ได้เฮีย
เสกหน้าตาย
เฮ้ยไอ้โปไอ้โปไอ้โป
ปัดปัดปัด
ไปแล้วไปแล้วเต้นทีนึง
สวย
นั่นอยู่
เฮ้ยมันเซฟตี้
วินปองตายวินปองตาย
ปีแลนไว้ปีแลนไว้ปีแลนไว้
เฮ้ยมัน
ฟังกูนะ3 2 1กูยกแลนแล้วนะกดปั๊มมันด้วยนะ
แกนอยู่แกนอยู่
โดนดิส
ต่อยแล้วต่อยแล้วเสกหน้า
มันใส่อีวิวเยอะเพื่อนแกหน่อย
โซเซ
ฮัลโหล
ครับพี่ข้าว
ครับพี่ข้าวแป๊บนึงพี่ข้าว
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่เล่นอยู่เล่นอยู่
ตายนะกูตายนะกูตายนะกูตายนะ
ไอ้เหี้ยมึงดูกูดิมึง
สกัดอะไรนั่นนะแป๊บนึง
กูต้องไปทีละช่องเนี่ยมึงดูดิเอา
กูแกนดำให้แล้วเพื่อน
เจอโจทย์ช่วยกูด้วยเพื่อนนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เป้ง
เติมของแป๊บนะ
เอา
อะไรพี่
อย่างนี้ปีขาวไอ้สัตว์ยิงกว่ากอบบี้
เดียวอะไรพี่
เข้าใจบอกนะ
ไอ้ดุกดุกดุก
หลายอย่างเลยที่ออกของมาเติมแล้ว
เอาแป๊บนึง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 สลับเลยไอ้บอมออกบอมออกไอ้ฟิวออก
อ๋อเสื้อแตกลืมเฮ้ยทำไมยังไม่ไลค์อีกอ่ะ
ปัดปัด
เฮ้ย
ปัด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 
เฮ้ยเข้าแล้วด้วย
ฟังกูฟังกูรอใจเย็นใจเย็นสาม
เนี่ยมันติดพิษปีดอยู่นะ
ตายไปสองแล้ว
สาม
เดี๋ยวไอ้โรเดีย
สาม
มันไม่เดินวะเฮ้ยตอนนี้เย็น
3 2 1ไปขึ้นไปต่อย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 เอา
ตกแลนหมด
ไหนไหนดงตัว
ให้กูแค่ก้าวเดียวเอง
เอายืนเลยยืนเลยยืนเลย
ปีแล้ว
มันเอาเสกมาเพิ่มปะวะ
กูโดนต่อย
มันดึงกลางหินมันดึงกลางหินมันดึงกลางหินเห็นป่ะ
เบลแล้ว
เบลแล้วเบลอยู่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 
โคเซตายโคเซตายโคเซตาย
แมกน้ำอยู่แมกน้ำอยู่
ตีอยู่ไหนตี
ท้ายท้าย
แมกน้ำอยู่ไม่ได้
กูแกกลับมากูแกกลับมาแกนกลางดง
อยู่พี่อยู่กลางดงเลย
มาเรียกไปเลย
โอ้พี่ตาย
ไว้แกนไว้แกนไว้
แกนไว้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 
ตายอ่ะตีน
ท้ายท้าย
แก
ดึง
ไปแล้วดึงมาแล้วตายนะ
ดึงมา
ความแบบ
เซฟตี้คนหนึ่งเซฟตี้คนหนึ่ง
ตาย
ผมตาย
เติมได้รีบเลยแทบมันตาย
หินรัวนะ
เซฟอยู่แก้หน่อย
แกอยู่แกหินอยู่แกหินอยู่แกหินอยู่ แกอยู่
ตายตาย
แกอยู่แกอยู่
เล่นเล่น
เซฟแทนเซฟแทนเป็นตาย
ตายกูตาย
ตายกูตายกูตาย เติมไปเติมไป
เติมได้อยู่
แต่
แตก
อะไรมาเติมใหม่เอามา
เต็มของเต็มของ
ทีทันทันเรามีดึงนะ
มองหลังมองหลัง
3 2 1เข้า
ไปวน
แล้ว3 2 1
เดินเดินไปเดินไปเดินไป
ไอเสกโฟตายมา
เฮ้ยมันถอยช้านะเอามัน
พี่เข้ามาพี่กูจะวัวมึง
ปั๊มด้วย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 
เดินดีหลังเดินหน่อย
เดินเร็วๆนะกูตกแรงกูไม่สนใจนะ
ดูดบอลทุกตัวเลยมา
ตั้งโซนชนมาตั้งโซนชน
เออมันตั้งโซนมาดิเออมาดิเดินไปดิเดินใส่ไปเลยเดินใส่ไปดิเดินใส่ไปดิเดินใส่ไปดิ
ไปหินอย่างเดียวไปหินอย่างเดียว
ไปหินอย่างเดียว
ต่อยเสกหน้าไปแล้วเนาะ
แดนกูไปไหนวะ
ไหนไหนโดนต่อยตัวนึงอะ
แดนซับปัว
มันตาย
วีตาย
เดินอย่างเดียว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 
เดินไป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 
ปิดต้นตาย
เดินไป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 ไม่เจอหิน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 
เฮียเลยเยอะ
โปมา
เลยยอม
โปมาแล้วใครก็ได้ดักต่อย
มันแถบเยอะมาก
โปปะ
มองถ่าย
ลงแล้วลงมันอ่ะลงมันอ่ะแก้แล้ว
เด็กหน้าตายหน้าตาย
พี่ถ้าจะดึงก็
เขาหินแม้หมดเลยจะแท้
ไอพี่จะดึงพี่จะดึงพี่จะดึงหมด
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
พี่อย่าดึงพี่อย่าดึง
แก้หน่อยแก้หน่อย
โอ้โหวิสาแม่งไม่กดธงผมรั่ว
โหนะ
อยู่
แก้แล้วแก้อยู่แก้แล้วอยู่ตอมมาตอมดันเดอร์มา
เมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้หน่อยมันจะหมดแล้วเมื่อกี้กู
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
ไปแล้วไป
แล้วพี่เดียวกดตีหินเลยพี่พี่เดียว
แล้วหน่อยแล้วหน่อยแล้วหน่อยกูปั๊ม
ไป
ตอมไปตอมไปหน้ารู้หน่อยตอมไปหน้ารู้ตอมไปหน้ารู้
ได้เลยครับพี่
จับตอมหน้ารูอยู่
เฮ้ยเราปิด
ที่ไหน
คิวคิว
หาคนทงเติมมา
กันไหนดีวะไอ้เหี้ยก็ต้องกันตรงเนี้ย
กันนี้แหละ
ก็ต้องการมันเรียกอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ปัดปัดรัวๆแล้วนะ
กดยาให้บ้ากันไปเลยทีมงาน
ปินโตนอยู่ตรงมึงไงไอ้ตี้ปินโตนอยู่ตรงมึงอ่ะไอ้
บา
บา
ปัดให้อยู่ปัดให้อยู่
เล่นเฮียเลยเนี่ยบาท
เฮ้ยกูโดนอะไรวะกูอินพุตกูหลุดตลอดเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว3 2 1ขึ้นไปต่อขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่อคนละหมัดขึ้นไปต่อย
ได้วิหมัดแรก
3 2 1โซนโยกมาโซนอย่าโยกยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน
บิดรัวเลย
เฮ้ยไอ้โป๊ข้างหน้าดีแล้ว
โซนมายืนขวาล่างโซนมายืนขวาล่างเอา
ไอ้ป๊อปมันไม่ตาย
ไปกินอะไรติน
ข้างหน้าดีเยอะ
ขวาล่าง
จับ
ยืนไว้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 
เดี๋ยวไปใส่แม่น้ำ
ในดง
ค้างเหี้ยอะไรวะ
ดาเสียด้วยไป
เฮ้ยมันจะเรียกมันจะเรียกมันจะเรียก
เวทอยู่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 
ไปเฟลไปจับเฟลไป
ไอ้โป๊ข้างหน้าโดน
ตายเหี้ยกูตายนะกูตายนะ
แม็กนัมอยู่ต่อยที่
เล้งเล้ง
เดี๋ยวผม save ให้ตาล่า
เล้งเต้นเต้นเต้น
เอาแลนออกเอาแลนออกผม save ให้เอาแลนออกผม save ให้
หาหัวในดงเราในดงเราในดงเรา
เบลแล้วเบลอยู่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 
ปั๊มพาราเซีย
3 2 1โซนยกซ้ายมาโซนยกซ้าย
เอาแลน
ยกแล้ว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 
ใครตัดแลนตาหน่อย
เฮ้ยมาเรียกอยู่มาเรียกอยู่จะสุดแล้ว
เวทอยู่เวทอยู่
เฮ้ยเอาแลนออกให้ผมคนนึงไป
เอาแลนออกอยู่ตัดแลนอยู่ไม่มีแลนเลยเต็มที่มา
เวทอยู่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 
เซฟอยู่
หน่อยเซฟตี้หน่อย
เซฟอยู่เซฟอยู่
เดี๋ยวไปแต่ไปไม่แต่หรอก
ดักไน
ฟังกูฟังกูฟังกูมองโดดออกไปมองโดดไปหาหัวมองโดดไปโดดไปหาหัว
ดุกปวนดุก
ไปจับหัวเอาไปปวนเอาไปปวนจับหัวให้หมดดันออกจากหินมาดันออกจากหินมามาเว้นให้หมดมาเว้นให้หมด
สันจะหลุดนะ
ผมอยู่หินเหมือนกัน
ไอ้
ดึงวะเราดึงวะ
ดึงวันเลยพี่พิษดึงวันแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็นมา
เฮ้ยเครื่องมีพอเตอร์หน่อยเครื่องผมหน่อย
ดึงวันแม่งไปเลย มาตั้งดีๆไหนไปตั้งดีๆครับไปตั้งดีๆ
เหลือนาทีนึงครับ
ไหนก่อนจบเลยนะ3 2 1ไปขึ้นไม่ต่อยขึ้นไม่ต่อยเอาไหนเลือกไหนเลือกไหน
เมื่อกี้ติน
ยืนไว้โซนยืนไว้
ติน
คิว
ไอโปดิดแล้วไอโปดิดแล้ว
เรื่อยเลยสลับไปเรื่อยสลับไปกู
3 2 1โยกมาขวาล่างโยกมาขวาล่างโยกมาขวาล่าง
มันแลนหินวะ
เออลงแลนอยู่
หิงโดน
แลนอยู่
แซนกูแซนกูแซนอยู่
เต้อยู่นะเต้อยู่นะ
ตัดกูหน่อยดิซ้อนกูหน่อยดิขวาย
กให้กูก่อนยก
ซันซันกูอยู่ซัน
ยกแลนยกแลนหน่อยยกแลนหน่อยยกแลนหน่อย
บอก
เฮ้ย
เบสเบส
ดีอยู่
ไม่มีบากี
เฮ้ยโดน
เบสเบสเนี่ยเบสหน่อย
ไปแล้ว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 
กี่แล้ว
20 วิ20 วิ20 วิ
ยกแลนยกแลนยกแลน
ยกอยู่ยกอยู่
damage ขึ้นอยู่นะ
ผมดิดแล้วผมดิดแล้วนะใบยก
มิดแล้วมิดแล้ว damage มิดแล้ว
เนี่ยยังขึ้น
สวยสวย
หมด
เฮ้ยบูกูหมด
มันจะหมดแล้ว
เอาไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
บูปั๊มกูหมดบูปั๊มกูหมด
หมด
เออมันไม่มีแล้ว
มันไม่มีดีเลยแล้วไม่มีแล้วไม่ต้องกลัวมันเรียกไปแล้วเรียกไปแล้ว
ขอบคุณทุกคนครับเราไม่3-0แล้วนะครับ
พรุ่งนี้
ฝันดี
พรุ่งนี้มีวอร์ด้วยนะ
ซาเวียชนะนะครับ